อยู่ในมิติควอนตัมหลุดออกมาในโลกของ Summoners war Lost Centuria เดี๋ยววันนี้เรามาดูระบบคร่าวๆของเกมนี้กันนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับ โอ้โห จู่ๆนะ ผมก็หลุดเข้ามาในมิติควอนตัมแล้วก็ไม่โผล่ในเกม Summoners war Lost Centuria ล้อเล่นนะครับ จริงๆแล้ว Summoners war Lost Centuria เนี่ยเป็นเกมที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อวานนี้หลังจากงาน เอส ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็เป็นช่วง close beta ถึงวันที่สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถโหลดกันได้มาเล่นกันได้ใน Android นะ แล้วคิดว่าหลังจากที่จบ close beta ไปแล้วก็น่าจะมีรางวัลอะไรมาให้กับผู้เล่นที่จอยกับเกมนี้ในช่วง close beta ด้วย เดี๋ยววันนี้จะพูดเกี่ยวกับระบบรวมๆของเกมก็แล้วกัน แล้วก็มองมองในมุมมองของคนที่เล่นมาแล้ว คือผมก็เล่นมาตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งถึงตอนนี้นะฮะ ก็ถือว่าสนุกมากทีเดียวเชียวเดี๋ยวเรามาดูระบบพื้นฐานของเกมมันก่อนนะ ระบบพื้นฐานของเกมเนี้ยก็คือเกมนี้จะเป็นการต่อสู้แบบแปดต่อแปดใช่ไหมฮะพอเริ่มเกมมาเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เพื่อนๆควรจะต้องทำนะ อันดับแรกเลยนะครับ นั่นก็คือกดที่กล่องจดหมายนี่เองนะครับ กดที่กล่องจดหมายแล้วก็รับของรางวัลเนี่ยเขาจะมีพวกเพชรพวกอะไรมาให้นะครับ หลังจากที่รับพวกเพชรรางวัลต่างๆมาให้ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บเพชรถึงประมาณสัก สามพัน เพชรสีแดงเนี่ยนะครับ เพชรสีแดงทางมุมขวาบนเนี่ยเก็บให้ถึงสัก สามพัน ก่อนนะครับ เกมนี้คือเพชรสีแดงเนี่ยมันก็จะเหมือนกับไอ้เจ้าอ่าไอ้เจ้าตัวเพชรสีแดงที่อยู่ใน Summoners War Sky Arena แหละ เอาไว้เปิดอของต่างๆนะครับเกมนี้เริ่มต้นเลยนะฮะ ก็จะมีระบบกาชานะ นี่ครับ ระบบกาชาก็คืออันเนี้ยคือสาเหตุที่ทำไมต้องเก็บเจ้าตัวเพชรสีแดงเนี่ยให้ถึง สามพัน เพราะว่าเจ้าตัวของที่ drop อยู่ใน กล่องกล่องนี้นะสมุดเล่มนี้มันจะมีแบบการ์ด rate ต่างๆนะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มมากอยู่เหมือนกันนะ มีโอกาสได้ถึงระดับแบบสีส้มเลยนะฮะ ซึ่งแบบคือผมพลาดไปละ ผมเปิดอันนี้แค่อันเดียวนะครับ แล้วก็ มาเปิดอันนี้ใจร้อนแล้วเปิดอันนี้ก่อนนะ ซึ่งแบบอันนี้ก็มันก็จะค่อนข้างที่จะได้ rate ที่แย่กว่านะครับอ่าเกมนี้ก็จะมีพวกรางวัลต่างๆมากมายในช่วง close beta ก็เพื่อนๆอย่าลืมไปรับกันให้ครบถ้วนด้วยนะ นี่ครับ แล้วก็อันนี้คือพวกแพ็คต่างๆนะครับอ่าทีนี้นะครับอ่าถึงจากระบบกาชาไปแล้วนะ อันต่อไปก็คือเกมนี้มันจะเป็นเกมแบบ turn based นะครับ turn based แล้วก็อ่าคล้ายๆกับว่าจัดทีมของ monster เนี่ยขึ้นมา อันนี้คือ monster ทั้งหมดที่แบบผมเปิดแล้วก็เกลือเกลือมาได้ ในช่วงแรกๆอะอยากให้เพื่อนๆแบบพยายามเปิดแล้ว รับ monster ให้ได้หลายๆแบบมากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะมีพวก quest ต่างๆนะ ไปกดที่หน้าต่าง quest เนี่ยนะครับ มันก็จะมีพวก quest ที่แบบสมมติเราได้ monster กี่ตัว เราก็จะได้เพชรเท่านู้นเท่านี้นะ อันนี้ก็คือว่าเราก็ควรรีบเก็บเพชรแดงมาก่อนนะครับ พอได้เพชรแดงมาแล้วก็แบบเอาไปเปิด monster เยอะๆ เพื่อที่จะหา monster หลายๆแบบ แล้วก็ทำทีมได้หลายๆแบบด้วยนะครับ แรกๆก็เน้นพวกนี้ไปก่อนนะฮะ อ่า แล้วก็ หลังจากที่ได้ monster มาเยอะแล้ว เราก็ รับรางวัลใช่ไหม แล้วเราก็ต้องมาจัดทีมครับ เนี่ยระบบจัดทีมของเกมนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะเอาการ์ด monster ที่เรามีนะครับ ใส่เข้าไป ข้างในใน formation formation ก็จะมี backline กับ frontline นะครับผมโดยที่เวลาการเมื่อการต่อสู้เกิดขึ้นเนี่ย monster ที่อยู่ที่ฝั่ง frontline เนี่ยมันมันก็จะวิ่งเข้ามาตีกันเองก่อนนะครับฝั่ง backline เนี่ยก็มีหน้าที่ในการแบบคอย support สนับสนุนตัวด้านหน้า หรือว่าโจมตีศัตรูไม่ว่าจะเป็นแดนหลังหรือแดนหน้า เดี๋ยวเข้าไปในเกมแล้วแล้วเดี๋ยวเรารู้กันนะฮะ ส่วนตัวที่แนะนำก็แล้วแต่ ไอ ดี นะ แต่ว่าตัวหนึ่งที่ใช้แล้วใช้ดีตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยก็มีนี่ครับมีอิลูเซียนะครับเป็นสาย support ก็เป็นตัว heal ที่ดีตัวหนึ่งเลย แล้วก็ในการ heal มันก็จะรักษาอาการต่างๆด้วยนะฮะ แล้วก็นี่ครับอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเราทำ quest ไปเยอะเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมิเคเน่นะฮะจริงๆมันคือพรายน้ำนะครับผมที่อยู่ใน Summoners War Sky Arena นั่นแหละ แต่ตัวนี้ความเจ๋งของมันคือมันจะทำการท่าของมันเนี่ยมันคือมันสามารถที่จะทำการ balance เอช พี ของกลุ่มเพื่อนเราทั้งหมดทั้งทีมนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าแนวหน้าของเราเข้าไปตีแล้วเลือดเหลือน้อยอย่างเงี้ยสามารถที่จะใช้ท่า Melody of Life เนี่ยแล้วก็ทำการ balance เอช พี ของทีมทั้งทีม พอเสร็จแล้วก็ตัวแทงก็จะเลือดก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจแต่แรกๆนะ แล้วก็สำหรับคนที่เปิด สามพัน เพชรมา อันนี้ผมได้ซิเกะมานะครับ ซิเกะก็คือไอ้เจ้าซามูไรนะครับผมธาตุมืด เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีระบบ rune ด้วย ระบบ rune ของเกมนี้ก็จะมี rune ให้ใส่ได้ทั้งหมด สาม ช่องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันถึงเรื่องระบบ rune ต่อนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมที่แข่งกันจริงๆเลยดีกว่า โหมดที่แข่งกับคนนี้นะครับ Duel Mode นะ นี่ก็เราก็จะเข้าไปอยู่ในเกมกันเลยนะครับ ก็คือจะเป็นการจับคู่กับคนจริงๆ ก็เจอทั้งแบบตัวประหลาดคนเก่งๆ มี ห้า ดาว มีอะไรโหดๆอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู gameplay กัน นี่คริสเก้าสิบเจ็ด ชื่อแบบนี้น่าจะเป็นคนจริงๆนะฮะ นี่ครับ monster คืออาร์ทเมลนั่นเอง นี่พอเริ่มมาก็จะมีการ์ดอยู่ที่มุมขวาล่างนะ โอ้โห ทางฝั่งศัตรูนี่เรียกได้ว่า เอช พี อ่า level ของ monster นี่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการห้าม heal ก่อนนะฮะ นี่ ดี เอส ฮะ ห้าม heal ไปก่อน แล้วทีนี้เห็นไหมตอนนี้แนวหน้าผมอ่ะมันเริ่มที่จะแบบใกล้ตายแล้วนะครับ โอ้โห เพิ่ม Attack Bar แล้ว คนนี้ คนนี้น่าจะเล่นเป็นแบบมีความชำนาญในเกมระดับหนึ่งแล้วนะ <laughs> ดูจากการออก skill ก็พอจะรู้ได้นะฮะ ผมต้องรอจังหวะสวนละเนี่ยครับในระหว่างเกมเนี่ยเนี่ยรอรอรอเขาโจมตีแล้วผมก็จะกดแล้วฮะเนี่ย ปึ๊บ เนี่ยอย่างสมมติอันนี้โคเนี่ยมันก็จะเป็นไอ้ท่าที่แบบว่าเป็นโล่อมตะให้เรา turn หนึ่งนะครับนี่แล้วก็เอามิเคนเน่รักษาอาการแล้วก็ balance เอช พี ในทีมซะ นี่ครับก็จะว่าแต่ตัวหน้าผมน่าจะตายละอุ้ยรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวขอจัดการกับเจ้าหมีลามากอสก่อนนะครับตายซะไม่ทันดูดเลือดมาด้วย ลามากอสอือหือไม่ตายนะฮะ ตอนนี้ผมเสียแถวหน้าไปหนึ่งตัวละขอจัดการกับลามากอสก่อนนะฮะปวดหัวเหลือเกิน ลามากอสนี่ อ๋อ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ตอนช่วงแรกๆเขาให้มาก็คือซีกนะฮะ ซึ่งซีกนี่ก็เป็นแบบตัวทำ damage ที่ดีมากตัวหนึ่งนะ เป็นธาตุไฟนะ เกมนี้จะมีระบบของเรื่องธาตุอยู่ด้วยเหมือนกับใน Summoners War Sky Arena เลยนะครับ ก็ต้องดูพวกธาตุดีๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตีธาตุที่เสียเปรียบก็มีโอกาสในการที่ ฝั่งศัตรูเนี่ยจะเราจะ glancing ที่ฝั่งศัตรูคือตีวืดนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำ damage ได้น้อยลงแล้วไม่ติดเอฟเฟกต์ด้วยต้องระวังนะฮะ โอ้แย่ละ ผมแย่ละเกมนี้นะ เอาละครับ เดี๋ยวขอจัดการกับ ดี เอส ก่อนด้านหน้านะ เนี่ยฮะ ก็ยิงตัว front line ไปก่อน พอเราจัดการกับตัว front line ได้ส่วนใหญ่ตัวที่เป็น front line ก็จะเป็นพวกแบบแทงๆนะครับ ชึบ เฮ้ย ฮิวก่อน สวยแล้ว โอ้โห ซีกอู้ยอย่างแรงเนี่ยแหละฮะ ก็คือซีกก็จะเป็น monster ตัวหนึ่งที่เขาให้มาแต่แรกๆ แต่ว่ามันก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีนะฮะ มาแล้วฮะ กริฟฟอน กริฟฟอนโล damage หนาเหลือเกิน กริฟฟอนนี่ก็เป็นตัวที่ดีนะ ผมเจอแบบทางฝั่งศัตรูนี่ใช้แบบเร่งเอ่อเร่ง attack bar นี่อย่างเยอะเลยนะฮะ ปั่นป่วนมากทีเดียว เอาละสลัดน้ำไป time to loot นะ ก่อแตกโลด พอ time to loot เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาซิกเกะเข้าไปฟันซ้ำนะฮะ ก่อแตกอยู่ใช่เพื่อน โอเค ตายซะ ไม่ตายฮะ แต่ว่าทำ damage ได้ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียว โอ้ย ตายซะเถอะเจ้ากริฟฟอน เร่งเกตนักใช่ไหมนี่แน่ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวดูต่อไปซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ซิกเกะผมนี่ เฮ้ยซิก ใจเย็น หยุดก่อน stun ตึ้ม เรียบร้อยฮะ คือเราสามารถที่จะกด skill เพื่อที่จะตัดจังหวะศัตรูได้ตลอดเวลาเลยนะฮะ เนี่ยอันเนี้ย ติดการซิ่งเห็นไหม damage หายไปมหาศาลเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมิเคเน่ heal ก่อน balance balance นี่ฮะ balance เอช พี ของทีมทั้งทีม โอ้โห แล้วก็โดน โอ้ยโดนดูดไปจังหวะนี้ balance มาทำอะไรเนี่ย โอ้ยไม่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  balance แบบนี้ตายฮะ ต้องใช้อย่างด้วยความระมัดระวังด้วยนะฮะ นี่ครับก็ประมาณนี้นะ <laughs> แพ้ไปเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังถึงระบบรวมๆแล้วกัน แต่ละคนที่เข้ามาเข้ามาเล่นนะช่วงนี้ก็คือมีเริ่มมีประสบการณ์การเล่นกันบ้างแล้วล่ะนะเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆฝึกไปนะฮะ โอ้โหล่วงเลยฮะ เอาละ เนี่ยก็ gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเราก็ต้องเลือก monster ในแต่ละเซตแล้วก็เข้าใจใน skill ของมันแต่ละตัวด้วยนะฮะ เนี่ยอันต่อไปนะครับ ระบบของเกมนี้คือพอเพื่อนๆเก็บเลเวลไปเรื่อยของผมตอนนี้อยู่ที่เลเวลหกนะฮะ มันก็จะมีโหมดที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลุยไปแต่แรกๆ นั่นคือ Siege Mode Siege Mode ก็จะเป็นการผ่านด่านนะครับในแต่ละอัน แล้วคือในการผ่านด่านแต่ละอันมันก็จะมีกล่องรางวัลให้เรา ซึ่งกล่องรางวัลแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีการ์ดในระดับความยากต่างๆนะครับ อย่างเช่นแบบเนี่ย กล่องนี้ก็จะ drop การ์ดสีเทานะครับ สีเขียวแล้วก็สีม่วงนะครับ ก็สีม่วงนี่จะเป็นระดับความหายากมากที่สุดสีเทาก็คือว่าน้อยเป็นระดับความหายากน้อยที่สุดนะครับ ก็ผ่าน Siege ไปเรื่อยๆ เก็บเลเวลก็เราก็จะสามารถได้ของรางวัลพวกนี้นะ ก็ไปรับกันนะครับ นอกจากนั้นมันก็จะมี Wanted ด้วย Wanted นี่ก็คือเหมือนกับว่าคล้ายๆกับโหมด Rival ใน Summoners War Sky Arena ก็คือเราเราสามารถที่จะชนะคู่ปรับของเราแล้วก็เอารางวัลมาได้ด้วยนะครับ ในการเก็บเลเวลนะครับผม monster แต่ละตัวเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องหาเศษการ์ดของมันนะครับ ถ้าเราหาเศษการ์ดมาเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเราก็จะเอาจำจำจำนวนของเศษการ์ดเนี่ยมามาเพิ่มเลเวลได้นะฮะนั่นหมายถึงว่าต่อให้เพื่อนๆได้ ห้า ดาวแล้วก็ตามนะครับ เพื่อนๆก็ยังจะต้องหาเศษการ์ดเพื่อที่จะมาอัพเลเวล monster พวกนี้ขึ้นไปนะฮะ ซึ่งก็ เป็นกลไกหนึ่งของเกมที่ทำให้เราจะต้องเก็บเลเวลด้วย คือไม่ใช่ว่าแบบมี ห้า ดาวอย่างเดียวเลเวลน้อยแล้วเอาเอามาใช้ก็ยังไม่ work เท่าไหร่นะครับ เนี่ยฮะ อย่างเช่นอันเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูนะ คือผมอัพอ่าคือผมอัปเกรดไอ้เจ้าตัวอ่า Harpy ให้ดูนะครับ นี่ครับ Harpy พรีเลียนั่นเองนะ เนี่ยฮะ แล้วก็ด้วยเลเวลที่มากขึ้นของ monster แต่ละตัวเนี่ย ก็คือ monster แต่ละแต่ละตัวมันก็จะมี skill ติดตัวมันมาด้วย ก็เลือกดูว่า skill ไหนที่เหมาะกับทีมของเรานะครับ แล้วก็ส่วนการไอ้ส่วนค่าที่ใช้ในการอัปเกรดเนี่ยก็จะเป็นค่า mana นั่นเองนะฮะ นี่แหละครับ ก็เลือกดูตัวไหนเราอยากใช้เราก็อัปเกรดตัวนั้นนะ ช่วงแรกๆอาจจะอัพได้มั่วซั่วหน่อยนึงก็ไม่ไม่เป็นไรนะฮะ แต่พอเล่นไปสักพักนึงแล้วจะรู้ว่า mana เราจะเริ่มไม่พอ <laughs> นะครับผม อ่า นี่ฮะ ส่วนนี้ก็คือ monster ทั้งหมดในเกมนี้นะตอนนี้แล้วมันก็มีตัวที่ผมยังไม่ได้อยู่อีกหลายตัวด้วยนะ เมื่อตะกี้เจอคนหนึ่งอ่ะมาสู้ผมเนี่ยมีไอ้เจ้าเนี่ย มีไอ้เจ้าเนี่ยอ่าอาริเซียเนี่ยโห Polar Queen แช่แข็ง <laughs> เพลินเลยนะฮะ แต่ว่าแน่นอนนะคืออย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้คือถ้าเกิดสมมติว่าเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วผมเข้าใจว่าอ่า monster เนี่ยพอเลเวลมันมากขึ้นเนี่ยตัว ห้า ดาวเนี่ยมันจะต้องหาเศษมาวิ่งตามไม่ทันด้วยนะครับ ระบบต่อไปนะครับผมนี่คือมันจะมีอีกโหมดหนึ่งที่ unlock ชื่อว่า Territory นะฮะหรือว่าดินแดนของเรานั่นเองนะ Territory เนี่ยมันทำอะไรได้ได้บ้างนะ สิ่งสำคัญที่สุดของมันเนี่ยอันนี้ก็จะมี Mission Office นะครับ Mission Office คือที่ที่เราสามารถส่ง monster ตัวที่เราไม่ใช้เนี่ยออกไปทำ mission เพื่อที่จะได้รับรางวัลได้ ในแต่ละ mission ก็จะมีรางวัลที่ต่างกันนะครับ อย่างเช่นอันแรกเนี่ย Main Boar อันนี้ก็คือไปล่าไอ้เจ้าอะไรนะไอ้เจ้าหมูป่าเนี่ยแหละครับ ก็คือเราก็จะได้วัตถุดิบที่เป็นน้ำเหลืองๆอันเนี้ย นะครับในการ craft rune นะครับซึ่งอันนี้การ craft rune ก็เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับเกมนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็พยายามเอาช่วงแรกๆอย่างที่บอกคือพยายามเก็บ monster ตัวที่เราไม่มีให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ส่ง monster พวกนี้ไปลุยใน mission ต่างๆนะครับ นี่ครับมาถึงเรื่องของการ craft rune นะครับการ craft rune นี่ก็สำคัญมากเลยนะคือการการ craft rune เนี่ยมันก็ rune เนี่ยระบบ rune ในเกมนี้คือ monster หนึ่งตัวสามารถใส่ rune ได้ทั้งหมด สาม ช่องนะครับแล้วก็จะถ้าใส่ rune ประเภทเดียวกัน สาม ช่องก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่แตกต่างกันไป ก็คล้ายๆ Summoners War ครับ คืออย่าง Swift เนี่ยมันจะทำให้ mana เราวิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ถือว่าเห็นผลได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ Fatal ก็เพิ่ม Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Energy ก็เพิ่ม เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากที่ลองคือ Swift ก็ได้ผลที่ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับ อันต่อไปนะครับ ก็แรกๆอ่ะคือพยายามถ้าเกิดว่าได้ไอ้เจ้าเอ่อมิเอ่อ Mythical Dust นะครับผมก็เอาไป craft rune พวกนี้ก็ได้นะ Energy Fatal Swift อะผมว่า Swift อะใช้เยอะก็ดีนะครับ มันทำให้ mana เราขึ้นเร็ว เพราะว่าคู่แข่งของเราที่เป็นคนเขาก็ต้องใช้ความเร็วในการเพิ่ม mana อยู่เหมือนกันนะครับ Magic Shop นะครับ Magic Shop ตรงนี้ก็เป็นแบบพวกที่ที่เอาไว้สำหรับขายเศษชิ้นส่วนต่างๆ อย่างเช่นอันนี้ก็คือว่า เราสามารถหาชิ้นส่วนของ monster ต่างๆ ที่เรายังขาดได้จากร้านนี้แล้วราคาก็ไม่ได้แพงมาก ก็แนะนำให้ซื้อๆกันไว้ด้วยนะครับ นี่ฮะคารี่อีกหนึ่งอันก็ซื้อไปหนึ่งร้อยนะฮะซื้อไปก่อน เดี๋ยวเอาให้มันครบสิบจะได้ up level ขึ้นมานะครับเผื่อสักสักวันวันดีคืนดีเราได้เศษมันเยอะมาอย่างนี้เราก็สามารถที่จะ up level มันได้ แล้วก็เก็บมาใช้ได้ในเกมหลังๆนี่ฮะเห็นไหมฮะ ten losses in regular battle นะนี่อันนี้ก็คือผมก็ได้รางวัลที่เป็นเพชรแดงมาอีกแล้วนะฮะ ก็รวมๆประมาณนี้นะ อีกอันนึงนะครับ โหมดอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราเราล็อกเลเวลไปแล้วนั่นคือ Alliance นะครับ Alliance นี่ก็คือว่าเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆกิลด์นั่นเอง คือพอเรามีกิลด์เสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ช่วยเพื่อนในกิลด์หรือว่าทำอะไรต่างๆ ซึ่งมันก็จะมีค่าเงินที่เอาไว้ แลกเป็นรางวัลพิเศษได้นะ อย่างเช่นเนี่ยฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในกิลด์ที่ชื่อว่า อะไรเนี่ย Summoner C นะครับ เดี๋ยวคิดว่าอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนแหละ แต่ว่าตอนนี้คือเข้ามาอยู่ใน Summoner C ก่อนเพื่อที่จะสามารถที่จะรับรางวัลในส่วนของ Alliance ได้นะครับ มันก็จะมีเนี่ยเงินที่เป็นเหรียญ สีเทาเนี่ยแหละครับ ก็ซื้อได้หลายอย่างนะ มี Enchanted Scroll นะครับผม แล้วก็มี Mythical Dust ด้วย ช่วงแรกผมว่า Mythical Dust เนี่ยสำคัญก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ย craft rune แล้วก็ใส่ไอ้เจ้าตัว rune เนี่ยเข้าไปกับ monster ทุกตัวในในทีมให้ได้ก่อนนะ ก็ผมยังใส่ไม่ครบเลยแต่ผมจะพยายามใส่ให้ครบนะฮะ นี่ครับ ก็พอเราซื้อของในนี้เราก็นี่สามารถรับ quest ได้รับรางวัลจาก quest ได้ด้วยนะฮะ เนี่ยใน Challenge ก็มีนะ หมวด Arthur อย่างเงี้ย ก็พยายามทำ quest ที่ได้รับหิน หินสีแดงให้ได้เยอะที่สุด พอถึง สามพัน เมื่อไหร่ผมก็จะไปกดแพ็คที่บอกตอนแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นฉบับรวบรัดตัดตอนนะครับผม Single Mode พยายามผ่านให้หมดให้ได้ สาม ดาวเยอะๆนะครับ Wanted ก็อย่าลืมเล่นกันนะ Challenge Mode อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เราสามารถที่จะคู่สู้กับคนได้โดยที่มันก็จะมีรางรางวัลอยู่ในในแต่ละวันด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาลุยดูอีกที ผมลุยไปแล้วหนึ่งรอบแพ้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเนื้อหาในการลุยซะส่วนมากเนี่ยก็คือเนี่ยดูดูอัลดูอัลโหมดเนี่ยอันนี้คือว่าเราเราก็ต้องสู้กับคนจริงๆ ซึ่งก็เอามาให้เพื่อนๆดูกันแล้วนะครับรางวัลก็อย่าลืมรับนะ อะไรก็ตามที่มีจุดแดงๆขึ้นในเกมนี้นั่นคือมันมีความเคลื่อนไหวนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปดูในจุดแดงๆนั้น แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดโน่นนี่นั่นได้ อันนี้ก็คืออัปเกรดได้อีกเหมือนกันนะฮะ เห็นไหมฮะ อัปเกรดพวก level up อะไรพวกนี้ขึ้นไปได้นะ อ่าก็ประมาณนี้ครับจากประสบการณ์ที่เล่นมาประมาณสักน่าจะ น่าจะ หกเจ็ด ชั่วโมงแล้ว <laughs> ก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างสนุกมากทีเดียว แล้วก็มีกลยุทธ์การเล่นที่แตกต่างจาก Summoners War ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe อย่าลืมนะครับ ไปโหลด Close Beta กัน Summoners War Lost Centuria เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย